เอาล่ะครับ หลังจากที่เข้าใจกันแล้วว่า ผู้ป่วยโควิดสีเขียวสามารถแยกกักตัวที่บ้านได้ งั้นเรามาเตรียมบ้านให้พร้อมดูแลรักษาพวกเขากันดีกว่า อันดับแรกต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาและล้างมือบ่อยๆ งดเยี่ยมอยู่ในห้อง ยึดหลักแยกทุกอย่าง แยกห้องนอน แยกห้องน้ำ แยกของใช้ส่วนตัว แยกล้าง แยกซัก แยกทิ้ง โดยเฉพาะขยะติดเชื้อที่ต้องปิดให้มิดชิดแน่นหนา ทำสัญลักษณ์หรือใส่ถุงแดงได้จะดีมาก เพื่อไม่ให้เชื้อกระจายสู่คนภายนอก และพี่ๆที่ต้องเก็บขยะ แยกกิน แล้วต้องแยกจานชามช้อนส้อมแก้วน้ำออกมาด้วยนะครับ คุณยังสามารถหาอาหารดีๆ อร่อยๆ มีประโยชน์ให้เขากินได้ แต่ต้องแยกกินกันคนละห้อง หรือจะวิดีโอคอลกินพร้อมกันผ่านทางหน้าจอก็ช่วยให้หายเหงาได้นะครับ แยกบรรยากาศอันตึงเครียดออกจากหัว สภาพจิตใจมีผลต่อร่างกายนะครับ พยายามทำอากาศในบ้านให้ปลอดโปร่ง ระบายอากาศดี เปิดหน้าต่างสูดอากาศภายนอกบ้าง ให้ผู้ป่วยออกกำลังกายเบาๆ ยืดเส้นยืดสายบ้างก็ดีนะ ฝึกหายใจลึก เอาออกซิเจนเข้าปอดเราเยอะๆ ถ้าต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน ขอให้ผู้ป่วยใช้เป็นคนสุดท้าย ทำความสะอาดจุดที่สัมผัสร่วมกัน ทั้งก่อนและหลังทุกครั้ง อย่าลืมปิดฝาชักโครกก่อนกดน้ำอ๋ออีกคนที่ต้องเตรียมความพร้อมก็คือเพื่อนบ้าน คนที่อยู่ห้องข้างๆ ครับ เราเข้าใจว่าคุณคงตกใจ และกลัวว่าเชื้อโรคจะปลิวจากบ้านผู้ป่วยมาติดคุณไหม อันนี้ต้องรบกวนคุณหมอครับ
ถ้าไม่ได้เจอตัวกันไม่ได้คุยกันโดยตรง แค่อยู่บ้านข้างๆกัน หรือห้องติดกัน ไม่ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ
สบายใจขึ้นนะครับ โดยคุณสามารถลดความเครียดให้ผู้ป่วยและครอบครัว โดยการเข้าใจถึงสถานการณ์ ไม่แสดงท่าทีรังเกียจหรือต่อว่าจนไปถึงแสดงน้ำใจช่วยเหลือกรณีผู้ป่วยต้องการสิ่งจำเป็น โดยเอาไปวางที่หน้าบ้าน หน้าห้อง โดยงดการสัมผัสใดๆ ต้องย้ำว่ากำลังใจสำคัญมาก นิติที่ดูแลอาคารก็สามารถอำนวยความสะดวกนำอาหารขึ้นมาส่งที่หน้าประตูห้องผู้ป่วย ทีนี้ก็เหลือเพียงผู้ป่วยที่ต้องดูแลตัวเอง คอยวัดไข้ไม่ให้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา วัดค่าออกซิเจนไม่ให้ต่ำกว่า เก้าสิบหก และทานยาตามหมอสั่ง ถ้ามีเรื่องกังวลสามารถปรึกษาทีมหมอและพยาบาลทางโทรศัพท์ได้เลย รักษาตัวอยู่ในบ้านให้ครบ สิบสี่ วัน อย่าเพิ่งรีบออกมาก่อนกำหนดนะครับ เพียงเท่านี้ผู้ป่วยก็พร้อม ครอบครัวก็พร้อม เพื่อนบ้านก็พร้อม บ้านพร้อม ชุมชนพร้อม เราช่วยกัน